ครับสวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี น้าจืดทุกท่านนะครับ นานมากนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปประมาณ แปดเก้า เดือนนะครับ วันนี้มีโอกาสดีนะครับ มาตกปลาที่ห้วยสมูนะครับ เป็นหมายของไตเอกนะครับ ของไตเอก หมายนี้ชื่อว่าหมายลงโม่นะครับ เห็นไตบอกว่ามีปลาเข้าแต่แต่ไม่ถี่ตัวนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาลองตกดูแล้วก็ เผื่อจะได้คลิปดีๆไปฝาก นาๆหรือ เอฟ ซี ที่ติดตามน้าจืดนะครับ ขอบคุณมากมากมากเลยนะครับ วันนี้ ก็ ตัวเบ็ดที่ใช้ก็ เบอร์สิบสี่นะครับน้าจืดก็ใช้มันหมูเหมือนเดิมนะครับ ส่วน ที่ถามกันมามากเลยว่าน้าจืดใช้อะไร ส่วนผสมของลำของผมนะครับ ก็จะมีหัวตาลนะครับ แล้วก็มีขนมปัง ไผ่เขียวกากมะพร้าว นะครับ ก็มีอยู่แค่นี้ก็แล้วก็กะทินะครับเนี่ยครับ ไม่มีอะไรมากอัตราส่วนก็ไม่ตายตัวนะครับนาๆก็ไปทำดูได้หัวตาลที่เป็นชิปชิปตาลนะครับ เพราะว่าปลาที่นี่ชอบกินหัวตาลหอม นะครับ ก็ปั้นแล้วก็ เกี่ยวมันหมูเหมือนเดิมครับ มาครับมาลุ้นกันดูครับวันนี้ก็มาประมาณเก้าโมงกว่าเรามาถึงก็ประมาณแปดโมงกว่าลงเบ็ดกำลัง ลงเบ็ดนะครับ มาลุ้นกันดูครับว่าวันนี้ เราจะมีผลงานไปให้นาๆได้รับชมหรือเปล่านะครับ โอ้ย ถือกล้องมา ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดไปเรื่อย
โอ้ลงลงนี่ลง ลงขา
ลอยแล้ว โอ้ย ไปไปไป โอ้ ย นี่ครับ มาแล้วครับ นี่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  โชว์ตัวกันเจ้าของหมาย สุดยอดครับตอนนี้ครับ โอ้ย รถสวิง มีอะไรปลดไหม มันหมูเต็มปาก เหนื่อย โอ้ยดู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 ความยาวนะ นี่ครับ รถถังพระจมูง หมายไตเอก นี่ก็บ่ายแล้วนะครับ ผลงานวันนี้เมื่อเช้า กินมาหนึ่งตัวครับ ก็ช่วงนี้ลมก็ดีนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าบ่ายนี้จะมีผลงานไหมครับ นี่ครับทีมงานน้าจืดกับไตเอกนะครับนี่ครับเพื่ออ่าการ เอ่อ meeting คืนนี้นะครับนี่ <laughs> ดูรักทุเลครับ <laughs> ดูสีหน้าดูสีหน้า <laughs> นี่ครับ นานๆท่านใดมานะครับนี่ครับไตเอกจะหาปืนมาไว้ให้ตลอดเลย อุ้ยเอาแล้ว
โอ้ปัง เอาเอาเอาแม่ง
ตีไปแป๊บเดียวเองครับ เอาทุนแล้วเอาทุนแล้ว
โอ้ยเข้าตัวนี้เลย ไปเต็ม
มาแล้ว
ไปเต็มเลย
เฮ้ยไตเสียบเข้าไปเลยดิ เสียบดิ
โอ้ย
เฮ้ยยังไม่ได้กินนะ เออ เพิ่งตีลงไป ไม่ถึงนาทีครับกินเลย โอ้ย สุดๆนี่ครับ ซูมมาซูมมานี่
ไป
เนี่ยมันหมูเต็มปาก เห็นไหม นี่ครับ โอ้ยสุดยอด โอ้ คันนี้กินสองตัวแล้วนะ ตอนนี้ เดี๋ยวนะใจเย็น โอ้นี่ครับ ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณ ห้าหกเจ็ดโลนะ ครับ สุดๆ สวัสดีนะครับสวัสดียามบ่ายวันแรกนะครับ ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครับกินหนึ่งตัว แล้วก็บ่ายสองครึ่งเพิ่งตีเบ็ดไปปั๊บเดียวครับตีเบ็ดปั๊บ ตั้งกล้องได้ปั๊บกินเลยครับนี่ครับแล้วก็อีกนี่คือ ข้างหน้านี้นะครับ จะมีพวกไอ้ ต้นหญ้าหรือต้นไม้แห้งนะครับนี่ไต่ไต่เอกลงไปดำเอาให้นะครับเพราะว่า สองตัวละที่ว่าจะตักแล้วไปติดกับกิ่งไม้นะครับ นี่ครับ สวัสดียามแรงๆนะครับนี่ครับ เดี๋ยวไต่ก็เตรียม ก็จะไปอ่อยให้ลูกค้านะครับนี่ครับเสาร์อาทิตย์นี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าไต่เขาจะไม่อ่อยให้นะครับนี่ครับเป็นกระสอบเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปอ่อยนู่นนะครับ บรรยากาศครับ เน้นๆนะครับเต็มกระสอบ นี่ครับเจาะรู เดี๋ยวพรุ่งนี้หมดไม่เหลือ คืนนี้ดูดเกลี้ยง
อิ่มก่อน
<laughs> โอ้ยหอมเลยอ่ะ เจาะถุงปุ๊บกินกินขนุนหอม
ไง
มื้อเย็นครับ ต้มยำไก่ครับ ใจหมดเลย อืม อร่อย
สวัสดียามเช้าครับ ของวันที่สอง หกโมง ยี่สิบครับ มาลุ้นกันต่อวันนี้ว่าจะมีผลงานไหมครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ หน้าหมาย สวยงามมากครับ
ไป
แล้วจิตมานี่แม่ มานี่มานี่ เอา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 ข้ามข้ามมาหมดเลย
ไม่ได้
เอาไงลงเรือไหม
เดี๋ยวนะ
โอ้ยเข้าอันนั้นนะมึง เอาย้อนเปล่าย้อนเปล่า
เรือเรือ
ฮะ
ยังอยู่นะ
ยังอยู่ไหม
เรือมา โอ้โหโดดน้ำตูมเลยครับ เร็วเร็วเร็ว อยู่อยู่
อยู่ไหม แล้วเจ็บนั่งนั่งนั่งเอาผมไม่ก็ได้เออมันมันมันนั่งมัน มัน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 
ขึ้นมายัง เดี๋ยวเอาเอารองเท้าป๋าไป ไม่ดีเลย เอารองเท้า กล้องมันแหงนนะกล้อง โอเคขอบคุณมาก
โอ้ย โอ้โห
มามา เอาอยู่ทางนี้อยู่ตรงนี้มันย้อนแสงอยู่ทางนี้เออแล้วหันนี้ ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้มาดูครับ อ่ะ
อุ้ยจะลง
กินไหมกิน วางเลยสายปลดให้หน่อย มันหมูครับมันหมูเต็มเต็ม กิโลสาย คิดว่า
โอ้สิบนะสิบ
สายบอกจงมีสิบนะครับ
สิบสิบครับ
งานที่ไม่เอาไม่เข้าเลยอ่ะ
ส่งติดขนาดนี้ไม่มีหลุดไม่มีหลุดยังไงก็ไม่หลุด
มาอย่าขออุ้มหน่อยนะนี่ครับ สุดๆจริงๆครับหมายไตเอกนะครับ ยังเงียบอยู่เลยนะครับ ลมมาแล้วครับพอจะมีลมบ้างนะครับ วันนี้เจอลมนะครับ ลมแรงมากเลยครับตีเบ็ดก็สายโค้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าถ้าถ้าลมคงยังจะมาต่อเนื่องนี้คงคงจะต้องเก็บของกลับนะครับ นะครับตอนนี้เวลาประมาณสักสิบโมงนะครับ โอเคครับนี่ก็ประมาณบ่ายโมงนะครับทีมงานน้าจืดต้องกลับแล้วครับวันนี้มีผลงานแค่ สามตัวนะครับกับหมายไตเอกนะครับนี่ครับ เดี๋ยวดูนะครับไซส์ก็ ใช้ได้นะครับ เอ่อ อ้าวรวบเลยอ่ารวบของมันมาเลย นี่นะครับ
เดี๋ยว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 
ไอ้ใหญ่ๆเลยครับ อืม
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวเราลองไปถึง
โอเคนะครับ คลิปนี้น้าจืดฟิชชิ่งไทยแลนด์ก็
เดินไปไหน เดินมาเดินมาเดินมา
จบคลิปเป็นเท่านี้นะครับเดี๋ยว โอกาสหน้าจะหาเวลามาทำคลิปที่หมายไตเอกเหมือนเดิมครับ โอเคครับสวัสดีครับ